ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรกับเขาไหมครับ
ดีใจค่ะดีใจมาก ว่าแอนรู้แล้วว่าตอนนี้ ว่าแอนพี่บอยจะอยู่ในสถานะไหนอะไรเงี้ยคือเขาก็เริ่มเชียร์กันมาตั้งแต่แบบเดี่ยวๆกันมาแล้วก็มีการจิ้นมาจนมาเป็นคู่จริงแล้วก็มาเชียร์จนตอนแต่งงานอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็รอคอยดูความสำเร็จของเราอยู่เรื่อยๆคอย support คอยทุกอย่างคอยสนับสนุนเราเองก็รู้สึกอุ่นใจเหมือนเหมือนมีครอบครัวใหญ่ที่ที่ดูแลเราอยู่ เข้ากับมาก
ก็มีอะไรจะฝากถึงแฟนคลับที่กำลัง support เราหนักมากครับกับเพลงของเราครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ได้มาครับท่านเราก็อยากฝากความของ แล้วก็มีโอกาส ครับ คนที่ต้องการสถานที่ดีอย่างเช่นเราได้มีการพบปะทุกคนครับซึ่งมองรวมๆสองวงรวมกันก็สามร้อยกว่าคนแล้วก็ตัวแทนแล้วก็สถานที่ดี มากทุกคนนะครับก็ ขอให้ทุกคนแบบ รักกันรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะอยู่กันแบบยาวๆแบบ นะครับ
โอเคขอบคุณพี่บอยพี่แอนครับขอบคุณครับครับ
เปิดมากินอีกแล้ว
ได้ค่ะ ไอ้เสิร์ฟถ่ายรูปเลยนะถ่ายรูปเลยนะครับ พักก่อนพักก่อน ขอบคุณครับขอบคุณพี่บอยพี่แอนครับขอบคุณนะครับ ความพิเศษกันหน่อย พี่รักพี่รักพี่รักขอนิดนึง
นะครับ นี่เองว่า
ตรงนี้ได้ไหม
ติดผมรักตรงนี้หน่อยที่สุดที่สุด อย่างมาก
บรรยากาศดีไหม
เขาพาตัวเองมาเที่ยวแล้วนี่ เขาพาตัวเองมันมีแหลกแล้วนี่
เขาไม่มีหลายร้านเหรอคะ
ตามที่ร้านกำลังจะเปิด มีมีสายชาร์จแบต
นี่ไงอันนี้ก็เป็นห้องน้ำอ๋ออาบน้ำได้
นี่อยู่พี่
แบบ
การอยู่กับคนรอคนงาม คนบ้านเดียวกัน
ฟังแม่บ่หนีเด้
บักแม่
ฟังแม่บ่หนีเด้แต่ว่าแม่อยากทาย
แม่ยัง
เป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับทุกท่านนะคะที่อยู่กับเรานะคะกับงานลำเพลินรำพันแคมป์แฟร์ค่ะ
เป็นในแบบ
บอกเลยนะคะว่าวันนี้บรรยากาศอบอุ่นอบอวลไปด้วยความรักนะคะเพราะว่าแฟนๆของลำเพลินเนี่ย
สองเพลงด้วยกัน เป็นเพลงช้าเพลงเร็วอะไรยังไง เพลงช้า
อัดแน่นคือเรียกว่าเต็มพื้นที่กันเลยทีเดียวนะคะณวันนี้และดิฉันนะคะนิกพิมนาราค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ
คุ้นหูเลยทีเดียวนะครับนะวันนี้มีแบบว่าหวานใจไปนั่งให้กำลังใจเป็นไงเข้ามาตื่นเต้นดีใจอิ่มใจ
และนอกจากเรานะคะยังอยู่กันแล้วเนี่ยวันนี้เรายังมีทั้งสื่อมวลชนและ
ดีใจดีใจที่
คุณผู้ชมนะคะที่กำลังรับชมกันอยู่ที่บ้านด้วยนะคะกับการถ่ายทอดสดทางลำเพลินวงศกรแกรม
ที่เวลาแบบ ไม่ว่าจะทำอะไร
นะหวานยังไม่เลิกเลยตั้งแต่จีบกันจนแต่งงานแล้วตอนนี้
มี่โกลด์นะคะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
เป็นไงบอยเป็นยังไงความหวานยังไม่เลิก
หลายท่านบอกว่าอยากมามากแต่ไม่ได้โชคดีเท่าเรานะคะ
ผมหวานไม่เลิกแต่ ไม่รู้ว่าแฟนคลับจะมองยังไง
หรือว่าอาจจะอยู่ไกลก็ไม่เป็นไรนะคะก็รับชมบรรยากาศความสุขความสนุกในวันนี้อย่างเต็มที่กันได้เลย
แต่ก็ คือด้วยที่แบบ ทำงาน
เพราะว่าวันนี้
เราก็ไปเหนื่อยด้วยกัน
ลำเพลินเนี่ยจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อแฟนๆโดยเฉพาะถือว่าเป็นงาน meeting ที่ลำเพลินบอกว่าไม่อยากอยู่ห่างไกลกันน่ะอยากให้มาอยู่ใกล้ๆอยากให้แฟนอยู่ใกล้มากสังเกตเวทีไหมคะอุ้ยตกใจ
อะไรที่แบบ support กันได้เราก็ต้อง support อืม งานก็ยิ่งหนักกว่าเดิมอยู่เพราะช่วงนี้ก็ ทั้งงานวงใหญ่ของผมด้วยที่ต้องซ้อมบทอะไรประมาณนี้ แล้วงานคอนเสิร์ตเอบีเราก็เดินทางไกล
อันนี้อันนี้ขออนุญาตนะคะเมื่อสักครู่
ล่าสุดนี้เห็นบอกว่าไปเป็นที่ปรึกษาเรื่องราวของวัฒนธรรมหมอลำอะไรอย่างนั้นเล่าให้เราฟัง
ไม่ตกใจจริงเมื่อสักครู่เราเราได้ฟังกันไปแล้วเนาะ
อ๋อนี่เป็น
เมื่อสักครู่เนี่ยนี่เรียกได้ว่าเป็นชื่อวงว่าเพลินพิรมขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ
ที่ ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเขารับรองแล้วได้ตั้ง กลุ่มภาคีเครือข่ายหมอลำเพื่อที่จะเป็นการรวมตัวของวงหมอลำทั่วประเทศ
วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าได้รับการปลุกปั้น จากลำเพลินเลยนะคะ ที่เราได้ยินเสียงเพลงเพราะๆนะคะแล้วเมื่อกี้ที่สังเกตด้วย
ก็ตั้งมาหลายปีแล้วผมก็เป็นกรรมการ แต่ก่อนสมัยแรกคือผมเป็น
ข้างหลังนี่ลุกขึ้นเต้นไม่ยอมนั่งเลยนะ
เหรัญญิกครับแต่สมัยเนี้ยเลือกตั้งล่าสุดคือผม
ลุกขึ้นเต้นกันเลยนะคะเต็มที่เอาละวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้สนุกกันอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงสุขเพลงเศร้าเพลงเหงามีครบรสนะคะกับลำเพลินในวันนี้ค่ะ
ผมเป็นรองประธาน ภาคีเครือข่ายก็จะมีกลุ่มหัวหน้าหมอลำทุกๆวง เวลา แต่ละปีก็จะมีการประชุมประจำปี
อย่างที่ได้บอกนะคะว่าวันนี้ลำเพลิน
มีการจัดกิจกรรมอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็มีข้อตกลง
มากับนี่เลยค่ะเพลินภิรมย์แบบนี้นะคะโอ้โหนี่วงนี้เขาคัดหน้าตากันเหรอคะ
เอ็มโอยูระหว่างกันเรื่องแนวทางของหมอลำเราอะไรประมาณนี้
เขาคัดเขาคัดเสียงหรือฝีมือกันกันด้วยใช่ไหมคะ
ในทางสร้างสรรค์
ซึ่งจะมีงานใหญ่แบบการรวมตัวอะไรนี้ให้เราได้เห็นไหมครับ
ที่เขาคัดหน้าตาหล่อเหลาเอาการกันมาทีเดียวนะคะ แล้ววันนี้
งานใหญ่ก็
นอกจากวงดนตรีวงนี้แล้วนะคะที่ลำเพลินเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหทุ่มเททุกอย่างนะคะเพื่อวงนี้เลยยังมีพี่ใหญ่
จริงๆแต่ก่อนมีมีประจำทุกปีเลยแต่สองปีที่แล้วคือโควิดใช่ไหมฮะสองสามปีที่ผ่าน แต่ปีนี้หลักๆเลยก็จะมีงาน
ที่บอกว่าเป็นไอดอลในดวงใจของลำเพลินมาด้วยนั่นก็คือ
ฉลอง หกสิบปีใช่ไหมหกสิบปีมหาวิทยาลัยขอนแก่น
พี่ไหมไทยหัวใจศิลป์นั่นเองค่ะ
เขาก็จะจัดใหญ่แบบรวมหมอลำทุกคณะเลย
ต้องบอกว่าเป็นไอดอลของลำเพลินแล้วก็เป็นไอดอลของนิกด้วยนะคะ
ครับแล้วก็จะมีกิจกรรมไป เร็วๆนี้ก็คือถวายเทียนพรรษาที่อำเภอ
ฟังเพลงพี่ไหมไทยมานานมากนานจนเรารู้สึกว่า
บ้านฝางจังหวัดขอนแก่นเมื่อไหร่ครับ
พอเราเจอพี่ไหมไทยเรารู้สึกอบอุ่นเรารู้สึกว่าพอเราเจอพี่ท่านนี้นะเรารู้สึกว่าเราต้องได้เจอแบบบทเพลงเพราะๆจากพี่อย่างแน่นอนนะคะ
เอ่อน่าจะประมาณ สัปดาห์หน้า ครับ แล้วก็ ก็มีการ
นอกจากพี่ไหมไทยแล้ว
คือเดี๋ยวนี้คือ
ยังมีอีกสองท่าน
ความเปลี่ยนแปลงของของ
ที่มาในวันนี้ที่บอกว่าคิวทองสุดๆสุดๆไปเลยนะคะจากคู่จิ้นวันนี้เป็นคู่จริงแล้วใช่ไหมคะนั่นก็คือ
ของวงการหมอลำของการแสดงอะไรประมาณนี้ บางอย่างมันเปลี่ยนจน จนเอ่อจนไม่มีหลักทีนี้เราก็เรียกกัน
วายสิริชัยและ
เราก็ต้องมีข้อตกลงร่วมกัน
อา แอนอรดีนั่นเองค่ะ
ส่วนของการอนุรักษ์ด้วยเรื่องของสมาชิกเรื่องของ
บอกเลยว่าทั้งสองท่านวันนี้ทั้งหล่อแล้วก็สวยมา
ขนาดจำนวนสมาชิกหรือแนวทางของวง
กใช่ไหมคะ
ว่าเราจะทำยังไงมันถึงจะไปด้วยกันได้ทุกวง
หล่อสวยมากเลยแล้วก็น่ารักมากๆวันนี้
ครับ
นะครับแล้วสำหรับวงเล็กๆที่แบบเนี้ยที่เขาเข้ามาเนี่ยเราจะสามารถแนะแนวทางอะไรได้บ้างเพราะว่าวงวงเขาก็
เราได้สนุกกันอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนกับอัลบั้มใหม่นะคะของลำเพลินวันนี้ มีทั้งแบบเพลงแบบ
ยังไม่ค่อยรอดอ่ะเอาพูดตรงๆสำหรับ
เนาะ เขาเรียกว่าอกหัก
อย่าง
วงน้อง
ใช่ไหม
เช่น
น้อง
เศร้าๆไปจนถึงเพลงสนุกๆแต่วันนี้ต้องสัญญากันก่อนว่าเราจะสนุกกันแบบเต็มที่
อย่างเช่นจริงๆก็การรวมกลุ่มดีนะ รวมกลุ่มแล้วก็สามารถพูดคุยกันได้
ครับ
แต่ละวงเล่าปัญหาให้กันฟัง
อะฮะ ทำไมเดี๋ยวเมื่อกี้หายไปไหนสัญญาไหมคะวันนี้เราจะสนุกกันแบบเต็มที่เลย
แล้วก็มองถึงวงวงที่งานไม่เยอะก็หมายถึงว่าทุนก็จะน้อยใช่ไหมฮะ
อ่า
อย่างเช่นโควิดที่ผ่านมาเราก็รณรงค์ห้าม
เต็มที่โอ้โหตอนนี้เครื่องดื่มพร้อมมากนะคะหน้าทุกคนตอนนี้มองหน้าดิฉันไม่ชัดแล้วนะคะพร้อมลุกขึ้นมาเต้นแล้วนะคะเอาล่ะตอนนี้
ทำฉากใหม่ แต่ละวงวง ถ้าถ้าถ้าเราไม่มีข้อนี้ก็คือวงไหนที่แบบงานเยอะเงินเยอะก็จะทำฉากไป
ลำเพลินของเราพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมไหมคะพวกที่พร้อมไหมคะ
วงที่งานไม่ค่อยมีเขาก็จะไม่มีงบทำฉาก
พร้อมใช่ไหม
แฟนคลับก็จะเปรียบเทียบเจ้าภาพก็จะเปรียบ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ฉะนั้นปีนี้นะเราไม่ต้องทำฉากใหม่แต่ละวงต้องใช้ฉากเก่า
โอ้โห แหมแหม
อย่างน้อยก็ลดต้นทุน
ฮะ คืออะไร
อ่า
เอาล่ะวงดนตรีก็พร้อมแล้วตอนนี้ลำเพลินพร้อมหรือยังคะ
แล้วก็ช่วยกันทำเพลง เดี๋ยวนี้ลิขสิทธิ์แรงใช่ไหมครับ
ประเมินตอนนี้พี่บินมาก่อนนะจ๊ะ
ช่วยกันทำเพลงแต่ละวง มีเพลงเป็นของศิลปินของพระเอกนางเอกทุกๆวงแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกัน
อันนี้ไม่ได้มาใบ้หวยนะคะ
ช่วยกันเชียร์
แต่
ไม่ต้องเก็บลิขสิทธิ์กันอะไร
ท่านใดที่เป็นเจ้าของรถฮุนไดห้าห้าห้าหกใช่ไหมคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็มีคนบอกว่าเนี่ย
ห้าห้าห้าหกครบไหม
ทางหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยกำลังจะตามรอยเสียงอีสานไปในการเอาศิลปินใน
ครบ กรุณาเลื่อนรถให้นิดนึงนะ เจ้าของรถฮุนไดนะคะประกาศเลยรู้ว่าพี่บินจะ
ใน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 วงตัวเองอ่ะ ไปอยู่กับท็อปไลน์ท็อปไลน์เหมือนอันนี้คือ
ขึ้นมาร้องแทนลำเพลินซะแล้วนะคะ
กับ เส้นทางของเสียงอีสานเลยที่
เอาล่ะตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วลำเพลินพร้อมหรือยังคะ
แม่นกน้อยก็เอาศิลปินไปฝากกับท็อปไลน์ไว้อะไรเงี้ยนี่เหมือนกันไหมยังไง
ลำเพลินก็พร้อมแล้วแต่
จริงๆบอยอ่ะอยู่ท็อปไลน์ตั้งแต่ปีแรกที่ตั้งวงเลยนะครับ
เรายังไม่อยากเขาเรียกว่าเราต้อง test กันก่อน
อืม
แปดปีเนี้ยไปปีที่แปดแต่ยังไม่เคยมีผลงานเพราะว่างานมันเยอะ
อ่า อืม
งานเยอะแล้วเรา
เรามา test เสียงกันก่อนดีกว่าว่าเราพร้อมกันจริงๆพร้อมจะเจอกับลำเพลินหรือยังคะ
ก็ ยังไงอ่ะ ไม่ไม่ยังไม่ได้มีโอกาสเนาะอาจอาจจะยังไม่ถึงเวลา และที่นี้พอพอถึงเวลาแล้วผมก็อยากใส่น้องๆหลายคนเขาก็
เดี๋ยวพอฝั่งเดียวเหรอ พอฝั่งเดียวพร้อมจะเจอกับลำเพลินหรือยังคะ
ทุกคนที่มาต้องการโอกาสหมด ครับพอดีท่านนายห้าง
อืม
อ่ะตอนนี้
ก็